แม่ฮ er <laughs> ัลโหลที non, rien, ่กับที่กับฮึบว้าวส้มตำบนทะเลสาบขอไคเด้อเหยื่อสวรคนะ ป้าตัดแสบเถอะขาไปขับปุ่นเนาะที่นั่งขับปุ่นตัวกระโปงม้าเช็ดถุงมา้งขับปุ่นกระปุ่นบรรยากาศมันดีตองนี้ขับปุ่นน้ำจ้ะออกหน่อยนึงสวัสดีค่ะสาวเดือนจ่ามาพบมาพอกันคือเก่าเอยลืมสวัสดีพวกเจ้าเนาะวันนี้พามาปิกนิกบรรยากาศ อาจจะแสงเยอะหน่อยนะคะ,ะพเพราะว่าเดี๋ยวคึมเดี๋ยวแดดนะพี่น,อนะน้องเนาะเราเดินนั่งในโฮมอะไร้อมจ้ะเพราะว่ามันหนาวเออถ้านั่งตากแดดแต่แดดกับ,บ่มีหรอกจะ้ะมาด้วยจะ้ะแซ่บแซ่บตำกุ้งสด,ดแล้วก็สามมนมั่ะก <c oughs> ุ้งกุ้งมาจ่าก,กับข้าวปุ้นพักกับผักสลัดแล้วก็ซีอิ ข้าวมินไก่แซบบรรยากาศมันให้ก็ต้องกินแบบของแซบ,บ,บนอาจากข้าวมานินไก่รถเป็นจยงไดบรรยากาศก,กัดทะเลสาอบอืบ เราเดินมาทำคลิปนี้ทุกปีจ้ะจมูกหูงต้องมาช่วงคนบยเยอะขนาดว่าบยเยอะแล้วจ้วะวันรังวันรังเห็นแดดไหจา้จะก็จัออกมาวันหยุดวันนี้วันหยุดเด็กหน่อยบ่อะไรปลงเลยครับ เพราะว่าจะไปเก็บเห็ดโดนเขาบ้าไว้คอยเป็นเป็นเลือดอุย้ยโอเป็นอะไรของผู้หญิงแซบบ่บกรุงตตวอยังฝาดไปเลยกับบรรยากาศดีๆแบบใน เราครึ้นคลิปจะจะเลื่อนไปถ่ายทางนั้น ือกินกับปุนมะลูกนี้กับปุนปากับปุนเม่อกี้นีนอะอยี่อยไรปบอาไ้บ้าจะว่าบ่มีสอได้ลูกเอายางเอายางหรอนะดูคอยนักกินกับปุน เอาอยางออกคุณหน่อยมากินกับปุ่นตอนลืมสอดไงแล้วมาจ้ะทำใหญ่ใหญ่ แล้วเราจะเห็นสองคลิปแล้วจ้ะคลิปชมวิวก็ต่ำๆๆใส่กันคลิปกินก็แยกออกนะซับอะไรบ้างนี่ดวนไม่กินบรรยากาศนอกบ้านอะ จะพาม้าอยู่แต่มันมาลําบากพอมมีรถอันมาใส่ขึ้นเขาลําบากจองรอคุณสาม,มีมมกลับเราไปถ่ายทางโน้นม่้มาบันพี่น้องเปลี่ยนมาทางนี้ไปเต็มมามุมนี่ค่ะเห็นปะที่มองมาจากบ้านสาวเดือนนั่นแหล,ละภูเขาแต่ว่าก้อนเมฆเยอะเปลี่ยนมามุมนี่บ้านเศๆแต่ว่ามีคนมองกว่าตึงเลยจ้ะบ้า,าดวกค่ะ

แดดออกเราจะบนหัวหอวบ,งบางวิวน,นี่ค่ะมันคื้แดดแดดมาจากขอพัยเด้วฮัมา่ะไรแล้กล่องมันซูมอัน่นะ

ต้นเป็นเหรียญหมวกกบหมวกนิ้งถามมั้งน้องห,ห,ห er <c ười> <c ười> มักก็ข่อยแซ่บไปอีกมุงมนึงเอาทุกมงมเลย มุมนะน,นี้เดียบงงวะแค่นอาส <laughs> ีมุมอันบบที่นี่พี่นอ้องมุมนี่ก็จะเห็นภูเขาเออนอนญาตถอดหมวกเนาะบ่าเห็นมุมวิวเนาะเออบ่าททกขคอยนะเนาะลมหนาวค่ะฝนะเนาะอืลมหนาวค่ะ เพราะว่ามันไก่ภูเขาหิมะเลยค่ะเพราะคนหนาวจะเจ็ดเก็นแล้วกาดเย็นจัดแล้ววิวสวยเห็นป่ะคนสิท้ายทุกมุมเมอย่าจ้ะแซบ่บ ฟินกับบรรยากาศอ้ยเย็นเขีวตัดยินเสืาเป็นรูป พอกินจาหน้แล้วต้องออกเดินล้วมร่างกายแบบผุ้เก,ก่าแซ่บทุกที่ทุกทาง <c ười> อัมเป็นสามตั็ดสามค่ะ จะฟัม,ม,ฟมว่าฟังกวฟาฟัมแกะอืม,อมหนาวหนาวมั้งมุกคนเริ่มหนาวแล้วตอ,อตอนนี้ยังไม่ถึงน่าร้อนนะพี่นอ้องเดินหน้าเดินหน้าเป็นหน้าร้อน แบบแบบหนาวหนาวความชุ่มชื้นหอาว

moi wow. <laughs> mon papa a mm. bon. bon ah but more, yeah. Where is is ah est yeah. okay. <c oughs> ออาะไรพี่น้องจ้ะแดดบ่นี้ล้มหนาวมาอกใไล้ไสิฝนตกแล้วคอยว่าตามที่ทต้เบิ้งเนี่ยจ้ะบรรยากาศมันดีเพราว่าตรงนี้เป็นแหล่งน้ำทะเลสาบนอกเอื่อนเนาะก,กักเก็บกักน้ำไว้กับรอบๆก็จะเป็นภูเขามันจะสวยถ้ามีแดดจะสวยกว่านี้มันมันจะมีภูเขาสะท้อนน้ำานจะจ๊ะเป็นเงา ภูเขาอ่ะสวยอย่างนี้เลยแต่มันไม่มีแดดไปแล้วเจ้พี่นอกจากมาคลิปนี้ของสาเดินจะเดีฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจใหนมีแห้งแคดคลิปและจะเดิมมีโอกาสมีเวลาก็จะพามาชมวิวนอกบ้านแบบนี้จ้ะเออบอกไกลจากบ้านเลยจ้ะใกล้ๆที่มองมาจากบ้านอ่ะขับรถแค่สิบนาทีก็ถึงพอกันชิมนาดีมีแห้งมีความสุขกันสุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ